สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็จะมีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่แอดหยุดนะคะมา 2-3 รอบนะคะแอดก็ไม่ได้ลงให้เนาะแอดก็ลงให้แค่สูตรมัดรวมนะคะ สูตรเดียวนะคะ รอบเดียวนะคะ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ถามมาเนาะบางท่านก็ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ บางท่านก็ตามสูตรเลขในตารางเนาะแอดก็จะพยายาม ทำออกมาเนาะช่วงที่ผ่านมานะคะแอดก็ต้องขอโทษพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงให้เนาะ เพราะว่ายุ่งๆนะคะ ยุ่งๆในสวนทุเรียนเนาะช่วงนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับวันที่ 17 นะคะ เม็ด รอบเดียวนะคะ คลิปเดียวจบนะคะลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ก็รัฐบาลไทยก็เข้า 59 เนาะแต่น่าจะล็อกนะคะ แนวทางออกเนาะไทยออก 159 นะคะ 29 ลาวพัฒนาออก 880 617 นะคะ ก็เข้ารูดไปนะคะ เม็ดเดียว แอดก็มารวมเป็นสูตรมัดรวมเลยนะคะ เม็ดเดียวก็เข้า 1 เนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ก็เรามาลุ้นกันต่อเลยนะคะของ วันที่ 19 เลยนะคะ วันพุธนะคะ วันที่ 19 เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เด่นนะคะ เด่นนะคะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น 8 กับ 0 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะแอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ 80 นะคะ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 นะคะ มีชุดกันไหม ชุดกันก็ให้กันไปที่0นะคะ พี่น้องจ๋าชอบตัวไหนก็หยิบจับไปใส่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ชุดกันก็ให้0ตัวเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่ง8รูด8นะคะ หรือว่าไม่ชอบ8ก็สามารถเอา0ไปวิ่งไปรูดได้ มีโอกาสมาทั้งคู่เนาะ ก็ เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆเนาะก็มีโอกาสมาน้อยนะคะ เม็ดเดียวเนาะให้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ แบ่งปันนะคะเข้ามานะคะ สนับสนุนช่องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้โชคดีนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้โชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ มาดูตัวเน้นของแอดเนาะแอดก็จะให้เน้นไปที่ มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 87 80 81 84 89นะคะ5คู่เท่านั้นพอเนาะ เม็ดเดียวนะคะ8นะคะ80นี่ก็ชอบอยู่นะคะแอดก็ชอบอยู่0แต่ว่าใจก็รักยังรัก8อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ชมนะคะอย่างมีสตินะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ love love ทุกการติดตามนะคะ love love ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ